โอเคแล้ว
โอเคครับครับ
พร้อม record ครับ
เดี๋ยวก่อนครับ3 2
โรงพยาบาล METAVESE ของเรามีเทคโนโลยีอะไรครับ
เทคโนโลยีที่ใช้นะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็นเทคโนโลยี VR AR นะครับ เทคโนโลยีบล็อกเชน นะครับที่ใช้ในการ เรื่องความปลอดภัยของข้อมูลนะครับ เทคโนโลยี AI ที่ใช้ในการวิเคราะห์ แล้วก็เรียนรู้ ทางด้านการแพทย์นะครับ เพื่อเก็บข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ Data ต่างๆ ให้กับคุณหมอ นะครับ รวมไปถึงเทคโนโลยี 5G หรือ 6G ในอนาคตนะครับ ที่สามารถเชื่อม device ต่างๆนะครับ เชื่อมคุณหมอ เชื่อมคนไข้เข้าด้วยกัน นะครับ
ครับผมแล้วสามารถแบ่งได้ไหมครับว่าเป็นเครื่องมือหรือว่าแบ่งเป็น core เทคโนโลยีสามารถแบ่งได้ไหมครับ
สามารถแบ่งได้ครับ ตัวไหนที่เป็นเครื่องมือเนาะ นะครับ เครื่องมือเนี่ยผมมองในเรื่องของ medical device ที่เกี่ยวกับทางการแพทย์ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมี medical device ที่เกี่ยวกับการแพทย์เนี่ยค่อนข้างเยอะมาก นะครับ โดยเราเนี่ยมีแนวคิดว่า เราจะผนวกนะครับเทคโนโลยีการแพทย์ ที่เป็น medical device ต่างๆ พวก wearable พวก medical device ที่เป็น สำหรับการ รักษาสำหรับการสแกนต่างๆเนี่ย ผนวกรวมไว้ในกลุ่มของ Metaverse นะครับ เพื่อให้คนไข้เนี่ยสามารถเข้าถึง ตัว device เหล่านี้ได้ง่ายขึ้น และราคาถูกลง ครับ
อือฮึแล้วอย่างตัวเทคโนโลยี VR AR หรือ XR รวมถึง AI ด้วยสามารถ detail ได้ไหมครับว่ามันทำงานอย่างไรในโรงพยาบาล METAVESE ของเรา
โอเค ในเรื่องของเทคโนโลยี AR หรือ VR เนี่ยมันเป็นเรื่องของ วิวในการมองเห็นต่างๆของคนไข้และคุณหมอถูกไหมครับ เพื่อเข้าไปมี communication กัน ถูกไหมฮะ อันนี้เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้คนไข้กับคุณหมอคุยกันง่ายขึ้น นะครับ แล้วก็ เจอกันได้บ่อยขึ้น ถูกไหม อย่างลักษณะของเคสที่มันต้องมีการติดตามรักษาอยู่เรื่อยๆ อย่างเช่น ทุกสัปดาห์ จะต้องไปพบคุณหมอละ แต่การไปพบคุณหมอก็เป็นการพูดคุยกัน อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะดีกว่าไหมที่คนไข้ต้องไปนั่งรอคุณหมอ ตั้งแต่เช้ามืด แล้วรักษาอีกทีก็ประมาณเที่ยง ก็คือไปพบคุณหมอประมาณ5นาที10นาที แต่ต้องรอครึ่งวันอย่างเงี้ยครับ หรือคุณหมอ ฉันไม่อยากเข้าโรงพยาบาล ฉันสามารถที่จะอยู่บ้านหรือไปเที่ยว แล้ว ตรวจเคสนี้ได้ไหม ถูกไหมฮะ ทำไมคุณหมอต้องเข้าไปโรงพยาบาลตลอด ถูกไหมครับต้องฝ่ารถติดไป นะครับ หรือต้องประจน กับ โควิดที่มีทุกวันนี้ใช่ไหมอย่างบางหมอบางคนต้องเดินทางด้วย รถไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับ ต้องฝ่าโลกไปถูกไหมเพื่อไปโรงพยาบาลซึ่ง ก็ไปพบคนไข้แค่ไม่กี่นาที โดยที่อาจจะไม่ได้แบบต้อง ไปทรีทเมนต์ต่างๆเลยก็คือให้คำปรึกษาการตรวจโรค สามารถคุยผ่านโทรศัพท์ก็ได้ หรืออะไรก็ได้แต่ในเรื่องนี้ มันไม่ผ่าน กฎเกณฑ์หลายๆอย่างถูกไหมครับแต่ถ้าในโลก Metaverse เนี่ยคุณหมอสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา
แล้วอย่าง AI ครับนำมาใช้ยังไงครับเพื่อให้การรักษาของเราหรือการ consult ของเรามันมีประสิทธิภาพมากขึ้น
คุณเคย รู้ในเรื่องของการทำซ้ำไหมครับ การทำซ้ำและการประมวลผลข้อมูลที่มันมี ซ้ำๆผมยกตัวอย่างเช่นคุณวาดกอไก่สักตัวหนึ่ง ถ้าคุณวาดหนึ่งครั้ง ความเชี่ยวชาญเป็นไงครับ
ก็ต้องมากขึ้น
ถ้าคุณวาด10 ครั้งความเชี่ยวชาญในการเขียนกอไก่จะเป็นไงครับ
ก็ต้องเป๊ะขึ้น
ถูกไหมครับแล้วถ้าคุณเขียนสัก 1,000 ครั้งหรือ10,000 ครั้งความเชี่ยวชาญเป็นไงครับ
Expertise
ถูกไหมครับลักษณะของ AI ไม่ต่างกับที่ผมพูดเมื่อกี้นี้มันเป็นการเรียนรู้จากข้อมูลที่มากพอจากการทำซ้ำเยอะๆ ถูกไหมครับสมมุติเคสหนึ่งที่คุณหมอมี นะครับแต่ถ้าเราสามารถเก็บเคสจากคุณหมอเป็นร้อยๆเป็นพันๆเคส เป็นแสนๆเคส ให้มันเกิดขึ้นความแม่นยำในการรักษามันจะเกิดขึ้นเลย ถูกไหมครับพอความแม่นยำมันเกิดขึ้น AI จะเป็นคนช่วย suggestion เอา สิ่งที่ดีที่สุดมาให้คุณหมอเลือก คนตัดสินใจคือคุณหมอครับ ส่วน AI มีหน้าที่รวบรวมข้อมูลและทำสถิติมาให้ เพื่อบอกว่าโอเคคุณหมอเคสเนี้ยมันไปตรงกับอันเนี้ย 98% คุณหมอก็มีข้อมูลในการตัดสินใจมากขึ้น การรักษาก็จะเป็น success case มากขึ้นอัตราการตายหรืออัตราการแย่ลงก็จะน้อยลง ครับผม
สุดยอดครับ แล้วอย่างความหน่วงนะครับคุณหมอ latency ต่างๆเราจะลดสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรครับ
มันขึ้นอยู่กับ การวาง infrastructure ของเรา นะครับซึ่งในปัจจุบัน infrastructure ถ้า
แป๊บนึงครับ
ครับผมขอพักแป๊บนึงนะรอสักครู่ครับ
ในการถามเรื่องความหน่วงหน่อย
อืม
แป๊บเดียวคุณหมอพี่ป๊อปไม่ใช่หมอพี่ป๊อปเป็นคอเทคโนโลยีของเรา
ครับผม ไปครับ record 3 2 ครับ
พี่ป๊อปครับอย่างความหน่วงหรือ latency ครับเราจะลดมันได้ยังไงเราจะผ่านอุปสรรคมันไปได้ยังไง
อ่ะโอเคครับ คืออันนี้มันเป็นเรื่องของเทคนิคในการพัฒนาหรือ develop เนาะ นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับ Cloud Technology การทำคลัสเตอร์ต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับ หรือแม้กระทั่งซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เป็นควอนตัมในอนาคตมันจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว นะครับ การประมวลผลข้อมูลมาก ๆ อย่างที่สิ่ง หนึ่งที่ Facebook ทำ หรือแพลตฟอร์มใหญ่ ๆ อย่าง Google หรือYouTube ทำเนี่ย เป็นการประมวลผลข้อมูลที่มหาศาลมาก ๆ ในระยะเวลาแค่ไม่กี่เสี้ยววินาที หลักการมันไม่ได้มีอะไรมากเลยนะฮะ หลักการก็คือการสร้างเครือข่าย ที่เป็นคลัสเตอร์ขึ้นมา เพื่อช่วยการประมวลผล นะฮะ อย่างเทคโนโลยีบล็อกเชนที่เรามีเนี่ย ลักษณะมันเหมือนกันเลย ก็คือการกระจาย เขาเรียกว่าการประมวลผลออกไป สมมติเราประมวลผลอยู่คนเดียว เราคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ในเคสหนึ่งนะ เราคิดอยู่คนเดียว เราใช้เวลา1 นาที แต่ถ้าเราคิดเรื่องนี้แล้วเราโยนไปให้เพื่อนอีกคนหนึ่งเราโยนไปให้เพื่อน10 คน10 คนช่วยกันประมวลผลจะเป็นไงครับ
ก็ลดลง
จาก 1 นาทีจะเหลือกี่นาที
สัก30วิ
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่เราสร้าง คลัสเตอร์สร้างตัวช่วยให้เปิดเพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันจะทำให้การประมวลผลนั้นเร็วขึ้น หลักการมันก็มีประมาณนี้นะ
เดี๋ยวกันจะถามเรื่องขั้นตอนนะฮะ
ครับผม
ถ้าสมมติว่ากันเป็นคนไข้คนหนึ่งที่มีความสนใจในการรักษาแบบโรงพยาบาลแบบ Metaverse กันจะต้องเริ่มต้นจากกระบวนการอะไรครับตั้งแต่หนึ่งจนถึงสุดท้ายอะครับ
อ่ะโอเค ทีนี้ตรงนี้มันจะมีอยู่สองรูปแบบเนาะตอนนี้ที่เรา วางไว้นะครับ รูปแบบแรกก็คือคนไข้เนี่ยมี device เป็นของตัวเอง กับอีกแบบหนึ่งก็คือคนไข้ สามารถไปเช่าใช้ในฮับต่างๆ ที่เราจะวางไว้ นะครับ ในกรณีที่คนไข้มี device เป็นของตัวเองเนี่ยอย่างเช่นมีกล้อง VR มีอุปกรณ์ที่เป็น smart device ที่เกี่ยวกับทางการแพทย์นะครับ ที่พร้อมที่จะปรึกษาคุณหมอถูกไหมฮะสมมติคุณหมอเนี่ย จะตรวจคนไข้ที่เป็น โรคหัวใจสมมตินะครับ เขาก็จะเข้าไปกล้อง VR เข้ามาเสร็จก็จะเป็นอวตารถูกไหมฮะ login เข้ามาในระบบ ถูกไหมครับ พอ login เข้ามาในระบบเนี่ยนะครับมันตัวระบบก็จะมีระบบคัดกรอง โดยจะใช้ AI หรือ NPC ในระบบเนี่ยช่วยในการคัดกรองก่อน ว่า คนไข้มีอาการยังไงบ้าง1 2 3คนไข้ก็เลือกมา ถูกไหมฮะ มันก็จะคัดกรองได้ประมาณสัก 6-70% ที่จะบอกได้ว่าคนไข้เป็นอะไรมา ถูกไหมครับ พอได้รับการคัดกรองเสร็จปุ๊บใช่ไหมทีนี้ก็จะมารอคิวใน Metaverse ซึ่งใน Metaverse เนี่ยพอคนไข้ก็จะเดิน เดินเป็นแบบ เหมือนเล่นเกมอะนะครับ พอเข้าไปถึงคุณหมอเราก็เห็นว่าคุณหมอว่างเพราะกำแพงอาจจะเป็นสามจะเป็นแบบโปร่งใส เราก็จะรู้ว่าคุณหมอว่างนะ ทีนี้ก็เดินเข้าไปในห้อง เสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาจะคุยกับคุณหมอก็อาจจะไปนั่งที่เก้าอี้นะครับ แล้วก็จะมีการ contact กัน อาจจะมีการ accept บอกจะถามคุณหมอแล้วนะ คุณหมอก็ approve มาบอก ฉันยินดีแล้ว ก็จะคุยกัน ทีนี้การ communicate เนี่ย มันจะมีอยู่ 3 รูปแบบด้วยกันนะครับ รูปแบบแรกก็คือแชท รูปแบบที่ 2 ก็คือ voice รูปแบบที่ 3 ก็คือวิดีโอคอลนะครับ ก็คุยในแบบวิดีโอ ทีนี้ทั้ง 3 แบบเนี่ย มันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นแบบแรกแชทเนี่ย มันก็จะมีข้อดีของมันก็คือเขาสามารถแชทได้ส่งรูปภาพ อย่างเช่นฉันมีแผลเป็นผื่นอย่างนี้ก็ถ่ายส่งให้